คือลูกค้าบอกว่า ไม่ชอบเนื้อ สุก เจมดก็เลยดูสองเนื้อ ลูกค้าก็เลยลังเลเนาะ พอจะผ่าจริงๆเนาะ พอจะผ่าจริงลูกค้าบอกว่า เปลี่ยนใจเอาที่เจมดบอก อ่าเอาในความเป็นจริงเลยเนาะ ขอแค่บอกว่าชอบเนื้อไหน ไม่ชอบนิ่มแค่นั้นพอเดี๋ยวเจมด เลือกให้เอง เพราะว่าถ้าพอดีในลูกมันจะแข็งในเปลือก เห็นไหมลูกค้าบอกแล้ว
เออครับ
บอกแล้วนี่ยังแข็งเลย นึกไม่ออกเลยว่าถ้าจะเอาลูกนี้มันจะเป็นจังไหน นี่คำว่าแหลวของลูกค้าเด้อ มันคือเทพ มาสัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
เข้ามาเข้ามาแม่ นี่ งามบอก
โอ้งามงามสุดยอดเลยพอดีเลย
นี่ เห็นไหม
สุดยอดไก่ฉีกอย่างดี
เห็นไหม เสื้อเสื้อข่อยยัง
เดี๋ยวลูกนี้แกะใช่ไหม
เชื่อแม่ค้าแหละ
ไม่ไม่ไม่แกะไม่แกะเขาจะเอาลูกนั่น
ว้าวเลย
นั่นว้าวเลยเป็นยังไงแล้วนี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่หน่อยถุงมือ work ไหม
work นี่เมื่อกี้
work ใช่ไหมหนูก็ชอบ
เมื่อกี้คือจะเอานี่ เราบอกว่าแข็งเด้อเอาเราบอกว่าเปลี่ยนเด้อ เป็นอย่างมาเสื้อข่อยแล้วก็ว่าจังซี่ นี่ดูดู เราบอกว่าเนื้อเทพเลยเด้อนี่ เกือบ เกือบไม่ได้กินเนื้อเทพนะ โอ้ย ของแซ่บ คือเวลามาเลือกทุเรียนนะคะ คือเวลามาเลือกทุเรียนนะ เจมดเนี่ยขายทุเรียน จะขอสัมภาษณ์ก่อนว่ามักเนื้อไหนชอบเนื้อไหน สองภาษาเลยดูนี่ ก็จะจัดเนื้อที่ชอบให้แต่ถ้าเลือกให้แล้วเจมดบอกว่าได้ ก็กรุณาฟังหน่อยค่ะฟังเชื่อเถอะ เชื่อเถอะเพราะว่า เอ่อวันหนึ่งเนี่ย เจมดก็เจออยู่กับลูกหนามน่ะเยอะอยู่พอสมควร ก็แปลว่าประสบการณ์เราก็ใช้ได้อยู่นะอย่าเอาประสบการณ์ร้านอื่น มาเปรียบเทียบกับที่นี่ร้านเป็นคนละร้านกันเนาะ เป็นจังไหน นั่นเห็นไหมล่ะเห็นบ่ล่ะนี่ นี่เห็นไหม มาสั่งถ้าบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบนิ่มก็แค่ เดี๋ยวจะมดจะหาให้เองแต่ถ้าเลือกเองมันจะแข็งเกินเนาะ มันจะแข็งเกินไปทีนี้เวลาผ่ามาแล้วก็จะมองหน้าไหมคะ มองลัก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 ทีนี้ถ้ามันแข็งใจก็อยากเปลี่ยนแต่เจมดก็จะพูดดักไว้ก่อนนะถ้าเลือกแข็งเกินนะ แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนให้เขาอยู่ดีนั่นแหละ แต่จะออกลูกขู่ไว้ก่อนว่าถ้าเลือกลูกแข็งอ่ะไม่เปลี่ยนให้นะ สุดท้ายเราก็ ถ้าผ่าไปแล้วมันไม่ใช่ที่เขาต้องการเราดูสีหน้าเราก็รู้แล้วก็เปลี่ยนให้อยู่ดี แต่อันดับแรกก่อนที่เราจะปอก หรือตกลง ตกลงปอกเราก็ ขอเอาที่มันแม่นยำที่ใช่ก่อน ที่คิดว่าใช่ที่สุดก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลูกค้าเนาะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนสำหรับเจมดไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่า ทุเรียนเรามันเยอะ แล้วก็ ผู้บริโภค หลากหลาย บางทีท่านนี้ไม่ชอบแข็งอีกท่านหนึ่งมาโอ้พอดีก็ได้เพราะว่า คือพอผู้บริโภคเยอะทุเรียนเราก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ บางที่เวลาไปสั่งแข็งเขาเอาสุกให้เพราะว่า เหมือนเขาขายไม่เยอะไง เขาก็จะยัดไอ้อย่าเรียกว่ายัดสิเขาก็จะจับเอาลูกที่เขาอยากขายแหละให้เรา แค่นั้นแต่ที่นี่ไม่ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า มันเราไปได้หลายช่องทางเนาะ นู่นลองแพนไปทางโน้นดิ นู่น ถ้าไปไม่ได้ก็ลงกระทะไปเห็นไหม ไม่ได้ยากเลย ไม่ได้ยากเลย ของเรามันไปได้หลากหลายช่องทางเลยไม่ซีเรียส อุ้ยยังไม่ทันได้กินเลยนั่น ยังไม่ทันได้กินโชว์เลยมาโชว์สักหน่อยเร็ว โอ้ยถูกใจไหมคะ
ชอบชอบแบบนี้
อ่าลองลองชิมอ่าชิมแค่หัวพอ
ใช่ใช่
โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลทุเรียนลูกนี้สุดยอดทุเรียนแล้ว รอบหน้าจะมาเลือกเองหรือให้สมมติเลือก เชื่อฝีมือยัง ไม่ได้โม้นะนี่คือเรื่องจริงจ้า ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ จะมดแม่นเนอะเรื่องเนื้อทุเรียนเนี่ยขอจะสั่งให้ถูกแค่นั้นเรากินเนื้อสาย สั่งมาเลยค่ะ